แม่
เป็นอะไรลูก
ด้วยเลือดออก
ฮะ ลูกน้อยเป็นแผลเลือดออกต้องดูแลช่วยเหลือลูกน้อยยังไงเดี๋ยวพบกันคลิปนี้นะคะการดูแลปฐมพยาบาลลูกน้อยนะเวลาที่ลูกน้อยของเรานะคะไปเล่นซุกซนนะคะแล้วเกิดเป็นแผลเลือดไหลเลือดซึมขึ้นมานะคะเราในฐานะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะดูแลนะคะแล้วก็ปฐมการพยาบาลให้ลูกน้อยยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการที่จะทำแผลให้กับลูกไม้พันสำลีนะคะอันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะคะเป็นซองเล็กๆนะคะอันนี้เนาะแล้วก็จะมีในส่วนของ Tiger Plus นะคะสัตว์ป่าน่ารักอันนี้คือลูกชายเลือกเองนะคะเพราะว่านางชอบลายแบบสัตว์มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งอะไรเงี้ยนะคะแม่โบก็ซื้อมาจากเซเว่นแถวบ้านเหมือนกันนะคะแล้วก็จะมีเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะทาแผลนะคะเป็นโพวิดีนไอโอดีนนะคะเนาะตัวนี้นะคะก็คือจะเป็น saline irrigate นะคะใช้สำหรับในการทำแผลนะคะแล้วก็สามารถล้างจมูกได้ด้วยวัตถุประสงค์ของการทำแผลของเรานะคะนั่นก็คือ1เนาะเพื่อที่จะล้างทำความสะอาดของแผลนะคะแล้วก็คือ2นะคะเพื่อที่จะป้องกันการติดเชื้อนะคะตรงบริเวณแผลของเรานะคะแล้วก็3ก็คือสิ่งนั้นนะคะที่เอามาทำความสะอาดบาดแผลนะคะจะต้องไม่ทำลายเนื้อเยื่อของเรานั่นเองค่ะแม่โบก็จะเลือกเป็นน้ำเกลือนะคะ normal saline นะคะยี่ห้อไหนก็ได้นะคะที่มีในบ้านนะคะแล้วก็เป็นโพวิดีนไอโอดีนนะหรือว่าบางบ้านจะถามว่าอ้าวแล้วใช้เป็นแอลกอฮอล์ล้างแผลได้ไหมคะแม่โบคือมันก็เป็นน้ำยาที่ฆ่าเชื้อนะคะจะใช้เป็นโพวิดีนนะคะหรือว่าเป็น แอลกอฮอล์ก็ได้นะคะแล้วแต่ที่บ้านไหนสะดวกเดี๋ยวเรามาทำแผลกันเนาะนี่เป็นแผลนะคะที่เกิดจากการที่ลูกชายของแม่โบนะคะดึงผิวหนังนะที่อยู่ตรงข้างเล็บออกเนาะทำให้แบบมีแผลนะคะเป็นแผลเปิดนะแล้วก็มีเลือดซึมเล็กน้อยอันนี้คือ teacher ทำการล้างน้ำสะอาดนะคะแล้วก็ห้ามเลือดให้น้องไปบ้างแล้วนะคะเลือดก็ไม่ได้แบบ active bleed อะไรนะคะเนาะทีนี้เดี๋ยวแม่โบนะจะมาทำความสะอาดแผลนะคะแล้วก็ปิดแผลให้น้องกันนะคะแต่ทีนี้วัตถุประสงค์ของการล้างทำความสะอาดแผลนะคะแล้วก็วิธีการทำแผลนะคะอย่างที่แม่โบบอกไปเนาะอย่างสมมุติว่าแม่โบมีแผลตรงนี้ใช่ไหมคะเราเนี่ยต้องการที่จะล้างแผลให้สะอาดนะคะอย่างสมมติว่ามันมีเป็นเศษอะไรที่เกาะอยู่ที่แผลนะคะอันนี้ก็คือเราจะล้างทำความสะอาดแผลให้สะอาดโดยใช้น้ำเกลือนะคะ normal saline แบบไหนยี่ห้อไหนยังไงก็ได้นะคะแต่อันนี้คือแม่โบมีเป็นยี่ห้อนี้เนาะแล้วก็2ก็คือฆ่าเชื้อนะคะฆ่าเชื้อแล้วก็ป้องกันการติดเชื้อให้กับบาดแผลนะคะเราก็จะใช้เป็นโพวิดีนไอโอดีนนะหรือไม่ก็เป็น แอลกอฮอล์ก็ได้เนาะแล้วแต่ว่าที่บ้านเรามีเป็นแบบไหนนะคะทีนี้นะคะเวลาที่เราจะเช็ดทำความสะอาดแผลนะคะยกตัวอย่างแม่โบนะคะเป็นแผลตรงที่มือนะคะเวลาที่เราเช็ดทำความสะอาดแผลก็คือเราจะเช็ดนะคะรอบนอกแผลก่อนนะก็คือตรงนี้ตรงนี้แม่โบเป็นแผลใช่ไหมแม่โบก็จะเช็ดรอบนอกแผลนะคะวนเป็นก้นหอยนะคะออกมาแบบนี้ก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการแสบระคายเคืองอะไรใดๆนะเพราะว่าเราไม่ได้แบบเช็ดในแผลวัตถุประสงค์นะคะที่เราเช็ดด้านรอบนอกแผลนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโรคนะคะเข้ามาสู่บาดแผลของเราได้นั่นเองเมื่อเราเพ้นทำความสะอาดด้านนอกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเอาไม้พันสำลีนะคะชุบกับน้ำเกลือนะคะ normal saline นะคะมาเช็ดด้านในแผลนะคะวิธีการเช็ดของเราก็คือเนาะก็จุ่มน้ำ normal saline นะคะแล้วก็เช็ดนะคะเช็ดวนเป็นก้นหอยจากด้านในออกมาด้านนอกหรือว่าจะเช็ดไปแนวทางเดียวกันก็ได้นะคะเช็ดเสร็จปุ๊บนะคะไม่สะอาดก็คือทิ้งแล้วก็เอาสำลีนะคะไม้พันสำลีนะคะชุบน้ำเกลือนะคะมาเช็ดใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะเช็ดไปจนกว่ามันจะสะอาดนะคะสุดท้ายแล้วก็คือใช้พลาสเตอร์แปะแผลนะคะเดี๋ยวแม่โบสาธิตให้ดูกับแผลของลูกชายแม่โบเนาะพี่บิ้นมา นี่นะยกตัวอย่างของน้องนะคะ ก็คือมีแผลตรงนี้นะคะ เราก็จะใช้เป็นไม้พันสำลีนะคะ หรือว่าที่บ้านมีเป็นสำลีก้อนก็ได้นะคะ สวมถุงมือนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดแผลให้ลูกน้อยเนาะ เราก็จะใช้เป็นนี่นะคะ เช็ดแผลโดยเช็ดจากรอบนอกของแผลก่อนนะคะ นี่ แสบไหมคะ
ไม่
เช็ดวนออกด้านนอก จากนั้นนะคะเราก็จะใช้สำลีนะคะ ชุบกับน้ำเกลือ แล้วก็เช็ดตรงบริเวณในแผลนะคะ เวลาที่เราเช็ดนะคะ ก็คืออย่างที่บอกเราจะเช็ดเป็นก้นหอยจากด้านในออกมาด้านนอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะเช็ดไปทางเดียวกันแบบนี้ก็ได้ นะคะ เช็ดปุ๊บถ้าไม่สะอาดนะคะ เราก็ใช้เป็นไม้พันสำลีนะคะ จุ่มกับน้ำเกลือนะคะ ก้อนใหม่เนาะแล้วก็มาทำการเช็ดซ้ำนะคะ เช็ดจนแผลมันสะอาดนั่นเองค่ะ โอเค เมื่อเราเช็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ แผลเราสะอาดแล้วนะคะ เราก็ทำการปิดพลาสเตอร์นะคะ ซึ่งอันนี้คือลูกชายแม่โบนะคะ นางเลือกเป็นไทเกอร์พลัสมานะคะ เพราะว่าชอบลายมันมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ปิดแผล หรือว่าถ้าที่บ้านนะคะ มีเป็นผ้าก๊อซนะคะ แล้วก็เป็นไมโครปอทรานสปอร์เนี้ยก็สามารถที่จะใช้แปะได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวแม่โบนะคะ แปะแผลให้น้องก่อนเนาะ ลายน่ารักมากนะคะ ถึงว่านะคะน้องเด็กชอบนะคะเราก็จะทำการแปะแผลพี่บินเดี๋ยวนะ โอเคนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้ก็คือเป็นการทำแผลให้ลูกน้อยนะคะ เวลาที่ลูกน้อยของเรานะคะ เกิดเป็นแผล